สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะวันนี้ก็ราคาแตกต่างกันออกไปครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่1เลยครับผมนี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผมนี่ รายการที่1นะพี่นะนี่ครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมไหนรับหลายองค์มีส่วนลดให้กันเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่หลวงปู่เอี่ยมครับผมวัดสะพานสูงนะ นี่รายการที่1ครับผมนี่ ถ้าจะแกะออกไปขายนะไม่ทองก็เงินเนี่ยแหละนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ นี่มา นี่เหรียญสวยๆเลยนะ นี่นะ นี่ครับแกะออกไปนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผมนี่ รายการที่1ครับผมนี่ องค์นี้ขอ400บาทนะพี่นะขอ400บาทรายการที่1ต่อไปเป็นกะลาแกะราหูวันนี้ได้มาอีก1ชิ้นนะพี่นะนี่ชิ้นนี้ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนี่ รายการที่2นี่ มีเชือกอะไรไม่รู้ด้วยนะพี่นะเนี่ย แต่ด้านหลังนี่จาน เก่าๆเห็นแบบครบเลยนะพี่นะ นี่เห็นไหม นี่ให้ดู นี่ครับ นี่ ให้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ กะลาแกะราหูน่าจะเป็นทางหลวงพ่อน้อยนะพี่นะเนี่ยยันแบบนี้นะเนี่ยไหม เนี่ย ยันแบบนี้นะพี่นะ นี่ ยันนี้ นี่ เต็มนะครับนี่เห็นไหม ยันเต็มเลยนะ นี่ ค่อยๆไล่ให้ดูเลยนะครับผมนี่ กะลาแกะราหูน่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยนะพี่นะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับผมนี่เห็นไหม อาจารย์ยังอยู่เลยนะครับนี่ ขอ500บาทครับผมรายการที่2นะขอ500บาท ต่อไปเป็นรายการที่3นี่ผมเพิ่งเคยได้มานี่เขาว่าเป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะนี่เจ้าของนี่เลี่ยมเก็บผิวอย่างดีเลยนี่ นี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะนี่เห็นไหม รอยจานเก่าๆแบบนี้เลยนี่ ว่าเป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะผมก็ ไม่เคยได้มาหรอกนะพี่นะ <laughs> พูดตรงๆเนี่ยเป็นชิ้นแรกครับผมไม่เคยได้มาหรอกนี่ก็ เพิ่งเคยได้มาก็ลองนำมาเสนอพี่ๆนะพี่นะเผื่อถูกใจกันครับผมถูกใจยังไงก็โทรมา ปิดกับผมได้เลยครับผมนี่เจ้าของเลี่ยมไว้ยังดีเลยนะพี่นะนี่เก็บผิวยังดีเลยองค์นี้หมายเลข3นี่ขอ500 บาทครับผม ขอ500 บาทหมายเลข3นะ ต่อไปเป็นหมายเลข4เป็นซุ้มกอครับผมนี่พระซุ้มกอเนื้อโซนสมเด็จนะพี่นะนี่ ซุ้มกอแบบนี้เลย นี่รายการที่4ครับผม นี่รายการที่4นะพี่นะ นี่ขอ300 บาทครับผมรายการที่4ขอ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่5นี่ ไม่ได้เจอนานแล้วนะพี่นะหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจแบบนี้นะพี่นะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเนื้อโซน2กษัตริย์3กษัตริย์อะไรหรือเปล่านะแต่มีเลขโค้ดนะนี่แต่ผมใช้เอียงให้ดูนี่เขาเลี่ยมไป มันเลี่ยมปิดมันโดนตรงแกนพอดีมันเลยไม่ค่อยเห็นนะพี่นะแต่มีเลขโค้ดนะเนี่ยเห็นไหม66อะไรอ่ะ6696ไหมโอ้โห นี่เลขสวยด้วยนะพี่นะ6696นี่ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะ นี่ สวยเลยนะพี่นะนี่น่าจะเป็นพวก3กษัตริย์2กษัตริย์อะไรผมก็ดูเขาไม่เป็นนะพี่นะเนี่ย เห็นว่าสวยครับผมไม่ค่อยได้เจอแล้วนานๆเจอครับผม พูดกันตามตรงเลยนานๆเจอ นี่80 ปีกรมตำรวจนะพี่นะนี่แล้วพร้อมเลี่ยมแบบ เผลอเลี่ยมไว้เฉยๆนะพี่นะเจ้าของอ่ะ บางทีพระเยอะนะพี่นะ <laughs> เลี่ยมไว้ก็ไม่ได้ใช้แขวนครับผม ขอ500 บาทครับผมรายการที่5นะขอ500 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ ตรงนี้เป็นสมเด็จหลังยันรายการที่6นะพี่นะ นี่ครับ ตรงนี้รายการที่6นี่ นะครับ นี่เป็นหลังยันอย่างนี้นะพี่นะนี่ รายการที่6ครับผม นะครับนี่รายการที่6นะพี่นะขอ300 บาทครับผมขอ300 บาทรายการที่6ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่7นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะพี่นะนี่เป็นเหรียญเป็นหน้ากากปี2553นี่ดูเขาเลี่ยมโอ้โห นี่ดู นี่ เลี่ยมอย่างสวยเลยนะพี่นะนี่น่าจะเป็นหน้ากากผมว่าเป็นหน้ากากนะพี่นะตรงเนี้ย เหรียญ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่นะ เหรียญนี้ ปี2553นะพี่นะ นี่ ขอ300 บาทครับผมรายการที่7นะพี่นะ รายการที่7ต่อไปเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมรายการที่8ครับผมนี่เหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าครับผมนี่เจ้าของนี่เก็บไว้อย่างดีเลยนี่เลี่ยมเก็บไว้นะพี่นะ นี่ นะครับ นี่ นี่ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ นะครับ เหรียญนี้รายการที่8นะพี่นะ นี่ปี2509ครับผม นี่ เหรียญนี้รายการที่8ครับผมนี่ นี่ครับจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะนี่ ขอ500 บาทครับผมรายการที่8นะพี่นะ นี่ขอ500 บาท รายการที่8ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะพี่นะนี่รายการที่9เป็นปี08ครับผมนี่ ปี08รายการที่9นี่ นี่ครับนี่ รายการที่9นะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญเลื่อนปี08นะพี่นะ นี่ครับนี่เป็นเหรียญเลื่อนปี08เหรียญนี้ขอ500 บาทครับผมรายการที่9เดี๋ยวผมขอจดราคานิดนึงนะพี่นะ <laughs> เดี๋ยวจะลืมครับผม รายการที่9 500 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่10ครับผม นี่ บางทีหลายราคาผมก็จะลืมนะพี่นะ <laughs> บางทีแต่ละองค์ราคาไม่เท่ากันนะพี่นะนี่องค์นี้รายการที่10ครับผมนี่พระสมเด็จ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่10นะพี่นะขอ300 บาทครับผมขอ300 บาทรายการที่10ต่อไปเป็นปู่ทวด องค์นี้น่าจะเป็นปี07ครับผมนี่ปี07รายการที่11ครับผม ปี07นะพี่นะ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่11นะพี่นะนี่ ขอ400 บาทครับผมนี่รายการที่11ขอ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่12นี่จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่นะ นี่ด้านหลังจะเป็น1เสี้ยวนะพี่นะนี่ เหรียญนี้สวยมากเลย นานๆเจอแบบว่านี่โอ้โหนี่มีลายเซ็นด้วยนะนี่ ใต้นี้มีลายเซ็นด้วย นี่ให้ดูจุฬาลงกรณ์นะพี่นะ นานจะเจอแบบว่าเขาเก็บไว้แบบว่าเนี่ยดู สวยมากเลย นะครับ เห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะพี่นะ เนี่ย สวยมากแล้ว ผมก็เพิ่งเห็นมีลายเซ็นตรงนี้ด้วยนะเนี่ยตรงขอบเนี่ยพลิกมาพอดีเห็นพอดีเลย นี่จุฬาลงกรณ์โอ้โห เหรียญสวยครับผม นี่ เนี่ยเป็น1เสี้ยวนะพี่นะนี่1เสี้ยวแบบนี้นะครับผมนี่ ขอ500 บาทครับผมรายการที่12นะขอ500 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่13นี่ ตรงนี้รายการที่13ครับผม นี่ครับในองค์นี้รายการที่13นี่ขอ300 บาทครับผมขอ300 บาท ต่อไปเป็นปู่ทวด องค์นี้รายการที่14ครับผมนี่ หลังหนังสือแบบนี้นะพี่นะนี่รายการที่14ครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่14นะพี่นะ นี่ครับขอ400 บาทครับผมรายการที่14ขอ400 บาท ต่อไปเป็น น่าจะเป็นเสือพ่อปานนะพี่นะนี่เขี้ยวเสือ นี่ เขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานนี่ครับเป็นตัวเล็กๆนะพี่นะนี่รอยจานดู ลานกอย่าลือนะพี่นะนี่ครับใต้ฐาน นี่ ตัวนี้ได้ตัวเล็กๆมาครับผม เห็นไหม จานเต็มตัวเลยนะพี่นะ นี่ครับเดี๋ยวผม พอดีมีเหรียญบาทพอดีนี่เดี๋ยวผมเทียบกับเหรียญบาทให้ดู นี่จะประมาณนี้นะพี่นะนี่ จะประมาณเหรียญบาทนี้นะพี่นะ นี่ประมาณนี้นะพี่นะ นี่ นำไปเลี่ยมกำลังสวยเลยนะครับนี่ องค์นี้หมายเลข15นี่ผมขอ500 บาทครับผม นี่สำหรับเสือ หลวงพ่อปานแบบนี้นะพี่นะขอ500 บาทครับผมเผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่16นี่ สมเด็จรายการที่16นี่ ตลับนี้น่าจะเป็นตลับ เป็นพวกทองเหลืองหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะผมเคยได้มาเขาว่าเป็นทองเหลืองอะแบบเนี้ยนี่ได้มาอีกหนึ่งใบ นี่สมเด็จสวยๆเลย นี่ครับ องค์นี้รายการที่16นะพี่นะ นี่เป็นตลับแบบดึงแบบนี้ด้วยนะ นี่ครับนี่ รายการที่16ครับผมองค์นี้ นี่ องค์นี้ขอ500 บาทครับผมรายการที่16นะขอ500 บาท ต่อไปเป็นรายการที่17นี่จะเป็นปิดตาหลวงปู่ดีวัดบ้านยางครับผม นี่ องค์นี้พิเศษ รอยจานเต็มเลยนะ รอยจานเต็มเลย ไม่ค่อยได้เจอแบบว่ารอยจานแบบนี้นะดูจานสวยนะ นี่ครับเห็นไหม นี่ จานเก่าๆแบบนี้เลย นี่รอยจานเต็มเลยครับผมนี่ หลวงปู่ดีวัดบ้านยางครับผมนี่ ยิงด้านหลังนี่ชัดเลยนะนี่เห็นไหม เก่าๆแบบนี้เลยนี่ จานเอาไว้นะพี่นะ นี่ดู นี่ จานไว้เต็มแบบนี้เลยนะปิดตาหลวงปู่ดีวัดบ้านยางครับผม องค์นี้หมายเลข17เนี่ยผมขอสัก400 บาทนะขอ400 บาทหมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18นี่ เป็นจิ้งจกหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งครับผมนี่ เพิ่งเคยได้มาครับผมนี่จิ้งจก น่าจะเป็นจิ้งจก3หางนะนี่มีรอยจานด้วยนะครับนี่รอยจานเก่าๆด้วย นี่จิ้งจก3หางหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งนะ นี่ นะมีรอยจานนะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่จิ้งจกหลวงปู่นายวัด บ้านแจ้งนะพี่นะนี่ องค์นี้หมายเลข18นี่ผมขอ600 บาทครับผมนี่ จิ้งจก3หางหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งขอ600 บาทนะหมายเลข18ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นี่เป็นเหรียญ อะไรนะประพาสยุโรปนี่ได้มาแบบนี้เลย นี่ ตรงนี้ก็มีนะมีโค้ดตรงนี้ ตรงนี้รายการที่19ครับผมนี่ นี่ครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่นะ นี่ ประพาสยุโรปครับผม นี่ องค์นี้รายการที่19นะพี่นะขอ500 บาทครับผมรายการที่19ขอ500 บาท ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับผม หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงรายการที่20นะพี่นะ นี่ครับวัดตโนดหลวง นี่ องค์นี้รายการที่20นี่ผมขอ400บาทครับผม ขอ400บาทรายการที่20ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้รายการที่21ครับผม นี่ ปิดตาบุญนาควัดห้วยจระเข้นี่ก็จานเต็มไปหมดเลยนะ นี่ครับ จานเก่าๆแบบนี้เลย นี่ ครับ จานเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่21นี้ผมขอ400บาทครับผม ขอ400บาทรายการที่21ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่22ครับผม เหรียญหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญไตรมาสนะพี่นะ18นี่เหรียญไตรมาส18รายการที่22ครับผม นี่ครับนี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะเหรียญไตรมาส18นะ นี่ องค์นี้รายการที่22นะพี่นะ22ที่ผมขอ500บาทครับผม ขอ500บาทรายการที่22ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่23ครับผม ปิด ตาหลังแบบนี่ รายการที่23ครับผมองค์นี้ นี่ ขอ300บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นสมเด็จน่าจะเขาจะเรียกสมเด็จอรหันต์ไหม หรืออะไรนะผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกซะอีก รายการที่24ครับผมนี่ นี่ครับ รายการที่24นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ ขอ300บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นรายการที่25นี่จะเป็นประหลัดขิกหลวงพ่อสวัย วัดปีดารามนะนี่ ได้มาเป็นทั้งอันแบบนี้เลย นี่ หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะ นี่ นี่ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาว่าจะเป็นเขี้ยวหมูนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย เป็นเสือเนี่ยเห็นไหมเขาแกะเสือเนี่ย หลวงพ่อสวัยวัดปรีดารามนะนี่ เป็นนก ปกติถ้าได้มาบางทีก็เจอแต่แค่ตรงนี้นะพี่นะอันนี้ได้มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนี่ ได้มายกชิ้นแบบนี้เลย นี่ได้มายกชิ้นแบบนี้เลยนะพี่นะ ชิ้นนี้ นี่ แบ่งปันเบาๆนะพี่นะชิ้นใหญ่นะพี่นะนี่มาทั้งชุดเลยแบบนี้ขอ500 บาทครับผมรายการที่25นะพี่นะขอ500 บาทนะครับนี่ขอ500 บาทรายการที่25ต่อไปเป็นปู่ทวด กล่องไม้ขีดรายการที่26ครับผมนี่ปู่ทวดเนื้อว่านแบบไม้ขีดครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่26นี้ขอ300 บาทครับผมขอ300 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม นะครับนี่ องค์นี้พระสมเด็จรายการที่27นี่ ขอ300 บาทครับผมรายการที่27นะพี่นะ ต่อไปเป็นลูกชายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่28แต่นี้จะเป็นพศไหนผมไม่ทราบนะพี่นะเนี่ย ได้มาแบบเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ชัดนะครับนี่รูปชัดนะนี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมนี่ไหม ไม่ได้เบอร์นะพี่นะด้านหลังนี่ผมก็ไม่มั่นใจว่า จะเรียกอะไรนะแต่มีตาปั๊มเหมือนตาปั๊มวัดอยู่นะนี่เขาเรียมไว้แบบนี้เลยขอ300 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นวัดพับพิมพ์วันทารายการที่29นี่วัดพับ พิมพ์วันทานี่ รายการที่29ครับผมองค์นี้ นี่ ขอ300 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็นขุนแผน ขี่ไก่นะพี่นะ นี่ เขาจะเรียกอะไรนี่แหละขุนแผนซุ้มอะไรนะพี่นะผมก็จำไม่ได้นะพี่นะเนี่ย นี่ เห็นไหม แผนขี่ไก่ไหมนะนี่ไก่สวยเลยนะครับ นี่หลวงพ่อกลวยครับผมนี่รายการที่30นะครับ นี่ รายการที่30นะพี่นะนี่ ครับขอ3ละบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ